ระหว่างทางทุกครั้งที่เขาผ่านร้านกุ้งอบน้ำมันชิงเจียงทั้งสาขาหลักและแฟรนไชส์เจียงเสี่ยวไปจะชะลอความเร็วลงแล้วให้หลินต้ากัวได้เห็นสถานการณ์ในร้าน ทุกร้านจะมีสถานการณ์ที่คล้ายกันจึงไม่ต้องลงจากรถเข้าไปในร้าน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ประเทศจีนไม่เคยมีธุรกิจแบบขยายเครือข่ายร้านค้าแฟรนไชส์แบบนี้มาก่อนซึ่งจะมีแต่สหกรณ์เท่านั้นที่จะเปิดร้านค้าหลายแห่งในเมืองหนึ่งได้ แต่ก็ยังไม่มากเท่าแฟรนไชส์กุ้งอบน้ำมันของเจียงเสี่ยวไป นอกจากนี้หลินต้ากัวยังเห็นว่าทุกร้านเต็มไปด้วยลูกค้าที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าออกไม่ขาดสาย เห็นได้ชัดว่าธุรกิจนี้ไปได้ดีมาก ก่อนหน้านี้เขาได้ยินเจียงเสี่ยวไปพูดว่าจะเปิดร้านกุ้งอบน้ำมันในเจียงเฉิงและแม้แต่ในเมืองต่างๆทั่วประเทศในตอนแรกเขาค่อนข้างสงสัยเล็กน้อยแต่ตอนนี้เขาเริ่มมั่นใจแล้ว ไม่นานพวกเขาก็ขับมาถึงโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติก เมื่อเมิ่งเสี่ยวเป่ยเห็นเจียงเสี่ยวไปพารองนายกเทศมนตรีจางมาที่นี่เธอก็คิดว่าเขาคงพาผู้นำของเมืองมาตรวจสอบงานแต่ก็พบว่ารองนายกเทศมนตรีจางกำลังเดินตามหลังหลินต้ากัวอีกที เธอไม่รู้จักหลินต้ากัวแต่ด้วยพฤติกรรมของรองนายกเทศมนตรีจางก็พอจะเดาออกได้ว่าชายคนนี้จะต้องเป็นผู้นำระดับมณฑล เธอจึงรายงานสถานการณ์การผลิตการจัดการและการขายของบรรจุภัณฑ์ในโรงงานให้หลินต้ากัวฟัง หลังจากได้ยินหลินต้ากัวก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่เจียงเสี่ยวไป เมื่อเจียงเสี่ยวไปเล่าสถานการณ์ในโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกชิงโจวให้หลินต้ากัวฟังตอนนั้นเขาไม่ได้รายงานว่าสามารถขายถุงสะดวกซื้อได้สี่ล้านใบในเดือนสิงหาคมไม่ต้องพูดถึงเดือนกันยายนเพียงครึ่งเดือนที่ผ่านมาซึ่งยอดขายก็ใกล้จะถึงสามล้านแล้ว ในเวลาเพียงสองเดือนด้วยเงินลงทุนเพียงไม่กี่แสนหยวนก็สามารถทำยอดขายทะลุเป้าเช่นนี้ได้แล้วไม่ต้องพูดถึงในเมืองชิงโจวเลยเพราะต่อให้เป็นในเจียงเฉิงเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก คนส่วนใหญ่จะยกย่องความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้แต่เจียงเสี่ยวไปไม่ได้พูดถึงมันเลย การประเมินของหลินต้ากัวต่อเจียงเสี่ยวไปนั้นสูงขึ้นไปอีกระดับ เขากล่าวกับรองนายกเทศมนตรีจางว่าอีเต๋อคุณทำหน้าที่ได้ดีมากในการทำสัญญาจ้างเหมาโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกที่กำลังจะปิดตัวลงนี้ให้กลายเป็นรัฐวิสาหกิจ ดังนั้นคุณต้องสรุปงานของคุณอย่างรอบคอบและส่งเสริมแนวคิดที่ดีเพื่อให้รัฐวิสาหกิจที่ประสบปัญหาสามารถหาทางออกได้มากขึ้น ได้ครับเราจะสรุปผลการดำเนินงานออกมาแล้วจะส่งรายงานไปให้คุณทราบอีกทีรองนายกเทศมนตรีจางกล่าวด้วยความเคารพ หลังจากออกมาจากโรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกทั้งคณะก็ตรงไปทางทิศใต้ของเมืองถึงถนนเชื่อมด้านนอกประตูโรงงานผลิตเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันสำเร็จรูป มีถนนเชื่อมต่อกันเป็นเส้นตรงสองสายเกาะกลางถนนปลูกดอกไม้ไว้มีรถบรรทุกขนาดใหญ่ไม่เอี่ยมจำนวน ห้าสิบถึงหกสิบ คันจอดอยู่บนลานจอดรถทั้งสองด้านของถนนที่เชื่อมต่อกัน เมื่อหลินต้ากัวเห็นแบบนี้เขาก็ถามเจียงเสี่ยวไปด้วยความสงสัยว่าเธอบอกว่าต้องการก่อตั้งบริษัทโลจิสติกใช่ไหมแล้วทำไมรถจำนวนมากพวกนี้ถึงจอดอยู่ริมถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นแบบนี้ล่ะ เจียงเสี่ยวไปพูดออกมาด้วยท่าทางสิ้นหวังลุงรองผมมีรถก็จริงแต่ยังไม่มีคนขับครับ หลินต้ากัวตกตะลึงและถามด้วยความสับสนทำไมถึงไม่มีคนขับล่ะ เจียงเสี่ยวไปได้อธิบายเหตุผลออกมาหลินต้ากัวจึงได้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดกับรองนายกเทศมนตรีจางไปว่าอีเตอร์สำหรับบริษัทโลจิสติกที่เป็นองค์กรนวัตกรรมที่กำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนพนักงานขับรถแบบนี้คุณที่เป็นผู้นำท้องถิ่นจะต้องหาวิธีช่วยพวกเขาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ด้วยวิธีต่างๆเพราะเมื่อองค์กรแก้ไขปัญหาได้แล้วจึงจะสามารถส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของเมืองได้ รองนายกเทศมนตรีจางรู้สึกตื่นเต้นและพูดขึ้นมาทันทีว่าท่านผู้นำปัญหาที่บริษัทโลจิสติกเจอผมได้คุยกับเดิมที่เขาต้องการจะเรียกเจียงเสี่ยวไปว่าเถ้าแก่เจียงแต่เขาก็เปลี่ยนไปเรียกเสี่ยวไปแทนหลังจากคุยกับเสี่ยวไปผมได้เรียกหน่วยงานทุกระดับมาประชุมและส่งพนักงานขับรถหลายร้อยคนจากแต่ละหน่วยงานไปสนับสนุนบริษัทโลจิสติกเป็นการชั่วคราวก่อน หลินต้ากัวพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและเอ่ยชมออกมาว่าคุณจัดการปัญหาได้ดีมาก หลังจากได้รับคำชมจากหลินต้ากัวรองนายกเทศมนตรีจางก็รู้สึกมีความสุขเขาเหลือบมองเจียงเสี่ยวไปและพูดต่อแต่เสี่ยวไปบอกว่าการให้คนขับรถของหน่วยงานอื่นมาช่วยขับชั่วคราวเป็นเพียงการแก้ปัญหาเร่งด่วนเท่านั้นนอไม่สามารถทำได้ตลอดไปเขาจึงเสนอให้จัดตั้งโรงเรียนฝึกอบรมคนขับรถเพื่อที่จะได้มีคนขับรถเป็นและมีใบประกอบการขับขี่ที่ถูกกฎหมายปัจจุบันเทศบาลได้จัดการประชุมหลายครั้งเพื่อศึกษาเรื่องนี้แต่เนื่องจากข้อกังวลด้านนโยบายในปัจจุบันจึงยังไม่ได้ดำเนินการครับ เจียงเสี่ยวไปตกตะลึงเล็กน้อยเมื่อเขาได้ยินสิ่งที่รองนายกเทศมนตรีจางพูดเขาไม่ได้คาดหวังว่ารองนายกเทศมนตรีจางจะบอกหลินต้ากัวเกี่ยวกับเรื่องนี้